สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวสไลม์ใหม่อีกแล้วนะคะ ก็คือว่าสไลม์ สูตรนั้นสูตรเก่านั้นเราไม่ใช้แล้วนะ ลองมาดูสูตรใหม่ สูตรใหม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
รู้สึกยังไงให้เพลง
สูตร เนี่ยอยู่ในกล่องใหญ่นะคะ แล้วก็
ดีกว่า
เอ่อกล่องใหญ่แล้วก็
เอ เอส
กล่องแบบนี้นะ
สุดจาก เอ ไอ เอส
มาดูกล่องนี้กันก่อน
อยากมีโชคลาภป้าเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้
ดูจ้ะ
ไปเอาเก้าอี้มาไปเอานั่นมาตรงนั้นมานี่เอานี่มาเอานั่นมานั่นมาวางนี่
มันติดนะคะตรงนี้
เสื้อผ้าก็ต้องสะอาดสดใส
จริงค่ะอาม่ามิมีต้องสะอาดยกบ้านขั้นเทพ
ด้วยสินค้ายอดขายอันดับหนึ่ง
อึด
Breeze
อึดจ้ะ
Comfort Sunlight และ Omo หนึ่งในใจเรื่องความขาว แค่สะสมซองเปล่าสินค้าที่ร่วมรายการครบ
ก็ นะคะ
แปด ซองรับฟรีคอมฟอร์ตสอง
มันติดอยู่ตรงเนี้ย
ซอง ถึง สิบห้า เมษายนนี้
ตอนแรกเรากะจะถ่ายกล้องหลังแล้วนะ แต่ว่า
กลิ่นน้ำพริกหนุ่มรสเด็ด
มันกล้องมันไม่นิ่งไงก็เลยมาถ่ายกล้องหน้าแทน
กลิ่นพริกย่างหอมๆและนี่กลิ่นกุ้งเสียบทรงเครื่อง
นะคะ
หอมกลิ่นกุ้งเสียบโดนใจ
โอเค
พริกหนุ่มอร่อยกว่า
กุ้งเสียบอร่อยว่ะ
โอเคค่ะ
ทั้งคู่อะลองเลย
อุ้ยจ้ะ มันยืดนะคะ อันนี้
เมนูใต้รสดีเมนูคั่วกลิ้ง
อันนี้โนบอแลกนะคะ แล้วก็โนผงซักฟอก
แล้วผัดก็ได้คั่วกลิ้งจัดจ้านแบบใต้
เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ สูตรใช้น้ำยาจากผง
เมนูคั่วกลิ้งจัดจ้านแกงไตปลาต้องมีนะ
ผงซักฟอกนะคะ
อาชิโนโมโตะ
เลือกรถลุ้นเที่ยวยกแก๊งกับบอยฟรี กับตะวันสองรถใหม่เลือกกลิ่นน้ำพริกหนุ่มรสเด็ด
อุ้ยจ้ะ นี่ละลายง่าย อืม
เลือกกลิ่นกุ้งเสียบทรงเครื่องเที่ยวใต้กันนะครับโหวตเลยชอบรสไหนติดตามรายละเอียดหลังซองถึง
อุ้ยจ้ะ อุ้ย
สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
มันจริงๆแล้วมันได้เยอะนะคะ แต่ว่ามันติดขอบเฉยๆเรียบ อุ้ยจ้ะอุ้ยจ้ะ
แชกุซ่าเลมอนลามใหม่ จะโดนแค่ไหน
มันจะเปียกน้ำนะคะ เพราะว่า บีบน้ำออกไม่หมด
โดน
เนี่ยค่ะ
เลมอนจี
อันนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะ เราขาย สี่สิบบาทนะคะ
ต้องลอง ซ่าเลมอนไลม์ใหม่
อันนี้เราถือว่าถูกแล้วนะ
นีเวียทาแล้วสิว
เอ้ยไม่ใช่ ราคาเท่ากันนะคะ ราคาเท่ากันกับกระปุกนี้
ยี่สิบ
สามสิบเท่ากัน
สิว รอยสิวเกือบเกลี้ยงเลย รอยสิวหยุดจางลง whitening มากกว่านีเวียสูตรเดิม
นะเดี๋ยวดูความยืดของมัน มันจะไม่ค่อยยืดนะคะ
จริง
เนี่ยมันต้องปรับปรุงอยู่อีกนิดนึง
ขนาดพิเศษแปดสิบบาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
นะคะ
ยิ่งค้นยิ่งเจอยิ่งต้องแชร์
ตอนนี้เรากำลังใส่กระปุกขายนะคะ เป็นแป้งโดค่ะ
ผมไม่พร้อมต้อง
กระปุกแป้งโดนะคะ เราจะตั้งชื่อร้านขึ้นมาว่า
ซันซิลสูตรน้ำหนักจับทรงง่ายน้ำมันอาร์แกนจากโมร็อกโก
ร้าน สลามนะคะ เป็นสลาม
เดียวก็สวยได้
เออ มันเป็นสลามอะไรนะ ลืมอะสลาม สลามสุดแจ๋วนะคะ ลองไป
มันเอาเวลา
ดูในไอดีไลน์เราได้แล้วค่ะ ใน ไอ ดี นะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีไลน์เราเดี๋ยวเราจะให้ ไอ ดี ไปใต้เมนต์นะคะ เพราะเราขายค่ะ นี่ อุจะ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  อุจะอุจะมันแบบ กดได้ นะคะ นะคะ อุชา เราเป็นอะไรไม่รู้ชอบพูดว่าอุชาอุชาอุชาอย่างเงี้ย
ที่ที่อันตรายที่สุด ก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แค่ค่ะก็กระปุกนี้ก็หมดกันไปแล้วนะหุ้ยแต่ยังเหลืออีกอะ คือว่ามัน ไอ้สูตรนี้มันจะละลายง่ายบ้างนะคะ ก็ ก็คือว่า สูตรนี้
คนทรยศ
ตามสีขาวนะคะ
ใช่
พลังของเจ้ามอบให้กับข้าเถอะ
ท่านคะ
เฮ้ย หายใจเข้าออกเป็นชื่อแฟนเลยเหรอ เอ๊ ห่างกับแฟนไม่กี่วันคิดถึงชื่อแฟนแล้วเหรอ
ก็ควรเป็นห่วงนี่ลุง โทรไปก็ไม่รับ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะ เฮ้ยสี่นาทีแล้วเหรอ โอเคค่ะ มาดูกระปุกต่อไปกัน กระปุกนี้ต้องปิดฝาไว้นะ กระปุกต่อไปนะคะได้เท่ากันค่ะ
ใครตามข้าอยู่ใครขวางข้าตาย
อือจะอือจะ อุ๊บอุ๊บ อุ้ย กระปุกนี้ก็ติดนะ
ว่าแต่ลุงเหอะ ผีเข้าแล้วไงเนี่ย ลุกขึ้นมาแต่งตัวซะหล่อเชียว
เฮ้ยรออะไรนี่ชุดธรรมดา ปกติข้าก็แต่งแบบนี้อยู่แล้ว
หรอ
นี่นะคะ
งั้นฉันจะโทรไปแคนเซิลนัดคุณแสงทอง
เฮ้ยอย่านะเว้ย นี่เองจะไปทำอะไรก็ไปเลยนะ
โอเคค่ะมาดูต่อกันค่ะ
คุณแสงทองอ่ะลูกศิษย์คนสำคัญของข้าเว้ย
ลูกศิษย์คนสำคัญ ระวังเฮ้อะ เดี๋ยวจะเป็นหมามองเครื่องบิน
มันติดผมนะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวก็มาแล้วเว้ย
เอออันนี้ไม่ติดนะคะ ไม่ติด ไม่ติดตรงนี้เลย ช่วงนี้นะคะเราอาจจะไม่ค่อยอัดคลิปนะ เพราะจะสอบเราต้องอ่านหนังสือสอบนะคะ
อุ้ย คุณโคจร นี่เนี่ยก็นายชอบทำตัวไม่น่าไว้ใจไงเล่า มันอะไรกันคะ
นี่
จะแตะมันนะแสงทอง
นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีอยู่สองกระปุก
ไม่ควรคิดถึง
นะคะ
แต่ความคิดถึงก็มีมากจนไม่กล้าห้ามใจ
แค่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย